ความแตกต่างของสารในสถานะต่างๆ ของแข็งไม่เปลี่ยนรูปร่าง ของเหลวเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ แก๊สมีรูปร่างกระจายเต็มภาชนะที่บรรจุ ของแข็งอยู่กับที่ของเหลวไหลได้ แก๊สกระจายอย่างรวดเร็ว ของแข็งทะลุผ่านได้ยาก ของเหลวทะลุผ่านได้ ของแก๊สทะลุผ่านได้ง่ายมาก ของแข็งไม่สามารถบีบอัดให้เล็กลงได้ ของเหลวสามารถบีบอัดให้เล็กลงได้ ของแล้วก็ก๊าซบีบอัดได้เล็กลงได้ง่าย
กราฟแสดงการเปลี่ยนสถานะของสาร ยกตัวอย่างเช่นน้ำที่อุณหภูมิศูนย์องศาจะเมื่อให้ความร้อนจะมีอุณหภูมิคงที่เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว เวลาผ่านไปก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นและไปอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง ซึ่งมีอุณหภูมิคงที่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส จะเปลี่ยนจากของเหลวเป็นแก๊ส